มาดูกันนะคะทุกคน แฮมสเตอร์นะคะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะคะ ในการออกกำลังกาย เขาจะมีวินัยในการออกกำลังกายมากๆค่ะ เช้ามานะคะ นี่ตอนนี้ตี 5:30นะคะที่ตื่นมา ตี 5:30เขาจะออกกำลังกายแล้วนะคะ ออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันค่ะ เช้ามาเขาก็จะวิ่งออกกำลังกายเป็นสัตว์ที่มีวินัยในการออกกำลังกาย แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ กินพืชผักผลไม้นะคะ ผักใบเขียว แล้วก็กินผลไม้กินได้หมดเลย เป็นสัตว์ที่รักสุขภาพมากๆค่ะ น้องจะเป็นสัตว์ที่รักสุขภาพมากๆ แล้วก็มีวินัยในการออกกำลังกายมากๆ นอนหลับพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายทุกวัน เป็นสัตว์ที่นอนกลางวันแต่ว่าตื่นกลางคืนนะคะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เขาทำตอนเช้า แล้วก็จะมีน้ำแล้วก็มีอาหารไว้ให้เขากินทุกวัน ดูเลี้ยงไว้เพื่อดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ความน่ารักของน้อง